สวัสดีเออก็สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey กันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ก็พบกับช่อง my dewey เนาะสำหรับในวันนี้เราก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ค่ะ เป็นผีเสื้อนะคะ นี่ค่ะน้องผีเสื้อนะคะ ก็จะเป็นพันธุ์อะไรมาไม่รู้นะคะ แต่ว่าน่ารักมากค่ะ อันนี้นะคะเขาก็กำลังนอนเล่นปะไปไปไปทำอะไรกันอยู่ เดี๋ยวจะเขาออกมากันค่ะนี่นี่น่ารักมากนะคะ ตัวนี้ชื่อเสือดาวนะคะอันนี้ ก็คือปีกนี่กับคือปีกนะคะนี่ กระพือกระพือนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็พบกับช่องนี้นะคะ ก็ถ้าใครยังก็คือถ้าใครที่ยังเข้ามา แต่ว่าใครที่เข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสือดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เสือดาวมากินดอก ก็คือเสือดาวนะคะ ก็เป็นผีเสื้อพันธุ์อะไรไม่รู้นะแต่ว่าน้องน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองอยู่บนบนนี้ดีกว่า นี่ค่ะน้องอยู่ได้นะคะ แบบเล่นได้นะคะนี่ ถ้าใครอยากได้ก็ไปจับผีเสื้อที่ตกอยู่บนพื้นแล้วเขาก็กางปีกไม่ได้นะคะ เอามาจับเล่นได้นี่เสือดาวน่ารักมากค่ะทุกคน แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกพากากรนะคะนี่เขาดูดดูดเข้าไปตรงรูนะคะไปไปแบบตรงรูแบบนี้แล้วเขาก็จะดูดน้ำมันเข้าไปตรงตัวเขานะคะ แล้วเขาก็จะเอาพืชนี้แล้วก็ไปแตะกับอีกพืชนึงก็จะกลายเป็นการสืบพันธุ์ค่ะ คือน้องนะคะนี่ ไม่ต้อง คือแบบเราก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ ที่จับได้ตามบ้านนี่ค่ะน้องคือน่ารักมากนะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มารีวิวสัตว์เลี้ยงใหม่ทุกคนนะคะสวัสดีกันเร็วบ๊ายบายค่ะนี่ค่ะสวัสดีบ๊ายบายแล้วอันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับช่องใหม่ด้วยนะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เสือดาว